เราก็จะมาดูแนวทางการเช็คนะว่าน้ำไม่ดึง ทิ้งนะน้ำไม่ปล่อยทิ้ง เช็คดูว่า ตัวข้างล่างมันเสีย ตัวเดนน้ำทิ้งเสียหรือว่า หนูกัดสายนะครับ เช็คมาดูก่อน นี่นะฮะ ต้องคลายน็อตออกก่อนนี่เป็นของยี่ห้อ แอล จี นะครับ เก้าจุดห้า โล โอเค นี่ก็ thank you
ไม่ต้องยกออกใช่ไหม
อ่าไม่ต้องยกออก
ขออนุญาต
โอเคได้ครับผมแอดทำงานเลยก็ได้ ของ แอล จี น็อตตัวนี้จะเป็นเบอร์แปดนะครับเนี่ย เบอร์แปด ในอุปกรณ์ไม่ยากทำเองได้ที่บ้านท่าน อ่า ออกยากนิดนึง
เหมือนหนีบฟันเลย
หืม อะไรนะ
เหมือนหนีบฟันอะถอดฟันอะ
อืม นี่แล้วก็เปิดฝาขึ้น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลื่อนนะของ อ่า ของ แอล จี นะครับเลื่อน ตบซ้ายนะครับ ตบซ้ายถึงจะเปิดฝามาได้ อ่านะฮะ วันนี้วันนี้แวะเข้ามาซ่อมของเพื่อนนะครับ หนูกัดสายเนาะ นะฮะเราลองต่อข้างหน้าดูก่อน ถ้าต่อข้างหน้าแล้วใช้ได้ ก็แสดงว่าข้างล่างไม่เป็นอะไร นี่นะครับสายสี สายสีน้ำเงินขาวนะครับ กับสายชมพู ตรงนี้นะฮะ อ่าเป็นรุ่นนี้เลยครับ แอล จี อ่า แนวทางการตรวจเช็คก็แกะดูปลั๊กไฟก่อนว่ามันขาดไหม ถ้าเราเจอจุดขาดแล้วเราก็ต่อเข้าไป แกะไม่ยาก ปอกสายไฟก่อนนะครับ แล้วทำการพันใหม่ ดูจากการน่าจะเป็นแมลงสาบกัด เพราะว่าค่อยๆแทะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการ ต่อเข้าไป ดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ อย่าเพิ่งประกอบนะให้ลองก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเสียบปลั๊ก หงายขึ้นนะเปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะฮะไปหาคำว่าสปิน สปินนะครับสปินอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วกดเลื่อนลงมา อ่าจะอยู่ที่คำว่าสปิน มีไฟสีแดงๆบอกอยู่กับเวลาสิบสองนาที กดสตาร์ท โอ้โอเค อันนี้น้ำไหลแล้วนะฮะ เช็คน้ำในท่อน้ำท่อน้ำ อ่าน้ำไหลแล้ว ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ stop เครื่องก่อน แล้วปิด อ่า ปกติจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะถ้าไม่ปิดฝาเครื่องมันจะไม่ทำงานนะ บางคนซ่อมแล้วทีนี้ พอหงายเครื่องขึ้นมาอย่างนี้เปิดแล้วกดสตาร์ทเนี่ยเครื่องร้องติดๆนะแต่ตัวนี้ผมเอา เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปแล้วนะครับ เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปข้างในเพื่อหลอกเครื่องเรียบร้อย อ่า นี่เราก็ทำการ ประกอบ ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้า สมมติว่าสายไม่ได้ขาดให้ก้มไปดูตูดเครื่องจะเป็นตัวรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวดึงน้ำ เรียกเดนน้ำทิ้งนะ นี่นะครับ ถ้ากดเปิดเครื่องแล้วกดสปินกดสตาร์ทเนี่ย ถ้ามันเสียมันจะเสียงแก๊ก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  นะฮะให้ไปดูรอยแตกมันจะมีรอยแตกอยู่ ส่วนใหญ่จะแตกแล้วทำงานต่อไม่ได้ อะไหล่ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
เหม็นน้ำท่อเนาะ
อ๋อน้ำจากเครื่องปล่อยน้ำไม่ได้หลายวันแล้ว
อืม
วิธีพันสายไฟ เฉพาะแบบจุดเล็กๆนี้ต้องแกะออกมาก่อนนะฮะพันทีละข้างนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดพันไม่ดีสายไฟมันชนกันเนี่ย มันก็จะช็อตแล้วตัวนี้ก็จะเสียนะครับ ตัวเนี้ยจะเสียได้ พันให้ดี ถ้ามีท่อหดยิ่งดีนะครับ ท่อหดเราไม่มี อ่า เพื่อความปลอดภัย หาวัสดุใกล้ตัวเรา วางเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ทับไว้ พันสายไฟไงก็ได้ฮะให้มัน ไม่กลับมาชนกัน
เฮ้ยลืมกดถ่ายเหรอ
โอเค งานเราก็จบนะครับวันนี้ก็ ทำง่ายนิดนึง ใครเข้ามาชมก็ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อืม
ช่างจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพื่อให้ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเงินในการซ่อม ซ่อมเองได้ง่ายๆที่บ้านลงทุนไม่กี่บาทครับ ซื้อไขควง ซื้อ ตัวทีเบอร์แปด ง่ายนิดเดียว ท่านผู้ชมทางบ้านใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ อาการเครื่องซักผ้าก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่างจะได้ทำคลิปออกมาให้ดูอีก ลาไปก่อนครับ